สวัสดีค่ะ มาต่อนะคะของซีรีส์ที่สองนะคะ ความสุขนั้นฟรีค่ะ เพราะว่ารักทำเป็นคลิปที่สองเลยนะคะ เพราะว่ารักไม่อยากตัดต่อนะคะ แบบ เอ่อ ขี้เกียจตัดต่อนะคะ เพราะว่ามันเสียเวลาเนาะ <laughs> นะคะ แล้วก็คือความสุขของเรานะคะ ก็ เอ่อ ได้ถ่ายภาพนะคะ เรามีกล้อง มีโทรศัพท์สวยๆ เช่นรักมี iPhone เนาะ ก็สามารถถ่ายไอ เอ่อ ถ่ายรูปจาก iPhone นะคะ ใส่เซลฟี่ แล้วก็ถ่ายวิวอะไรเงี้ยต่างๆ แล้วก็เราสามารถเล่น TikTok นะคะ ก็คือมันเป็นความสุขของเรานะคะ แบบฟังเพลงใน TikTok คือนี่เห็นไหม หรือว่าการเล่น Facebook นะคะ ที่สามารถแบบสร้าง story นะคะ หรือว่ามีเพลงมีอะไรอย่างเงี้ย เราสามารถ เอ่อ หรือว่าชอบเขียนหนังสือ แล้วก็สามารถเขียนหนังสือลงใน Facebook อะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ ซึ่งมันแบบเป็นอะไรที่แบบมีความสุขที่เราหาความสุขนั้นฟรีนะคะ แล้วก็การทำอาหาร การกินอาหารที่เรามีเนาะ นะ ฉะนั้นแล้วนะคะ ก็ลองหาสิ่งที่เป็นความสุขนั้นฟรีโดยที่ไม่ ไม่ต้องใช้เงินเลยนะคะ วันนี้เราก็ไม่ได้ใช้เงินสักบาทเดียวเลยนะคะ ไม่ได้ใช้เงินเลย แล้วก็ หรือการทำอะไรก็ตามนะคะที่ใช้เงินน้อยที่สุดนะคะ หรือว่า คือแต่ก่อนนะคะ เราก็จะใช้สิ่งที่เป็นความสุขนั้นฟรี เช่น เรามีความสุขแต่ก่อนเราก็มีแบบ คือมีความสุขกับการทำงานนะ ต้องทำงานในสิ่งที่เรารักเท่านั้นนะคะ เวลาที่เราจะเรียนภาษานะคะ ตอนแรกนะคะ รักจะไปเรียนภาษา ซึ่งรักไปเรียนที่โรงเรียนที่รักแบบ พอเราไปเรียนได้สองวันเรารู้สึกว่าไม่ใช่ ไม่ชอบ แล้วก็ไม่เรียนเลยนะคะ คือเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่สไตล์การสอนการเรียนแบบเราที่เราชอบนะคะ เรียนเราไม่มีความสุขไม่เรียนค่ะ คือเขาก็ คือมันไม่ใช่ไลฟ์สไตล์ มันไม่ใช่สไตล์ที่เราชอบนะคะ แล้วก็ไม่เรียน ฉะนั้นแล้วนะคะ เราก็เรียนสิ่งที่เรามีความสุขเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเวลาเราสำคัญที่เราจะอยู่กับสิ่งที่เรามีความสุขนะคะ do what you love นะคะ ถ้าทำงานก็เหมือนกัน do what you love ทำสิ่งที่มีความสุข ค่ะ เราก็ลองมองหาอะไรเงี้ยต่างๆนะคะ ที่เรามีความสุข ส่วนมากเราก็ เอ่อ ชอบ เอ่อ ถ่ายรูปแล้วก็ออกไปเดินเล่นนะคะ ถ้าเราความสุขนั้นฟรีนะคะ ทุกคนก็คิดดูว่าอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ทำแล้วเรารู้สึกมีความสุข เหมือนรักตอนนี้นะคะ รักมีความสุขกับการ เอ่อ ขายของนะคะ เพราะว่ารักรู้สึกว่าสินค้าของเราอะ คนอื่นอะ เขา คือเขาต้องการมัน เช่น รักมีเครื่องล้างหน้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม คือเราใช้ดีคนอื่นก็ เอ่อ ถ้าเขาแบบอยากใช้อย่างเงี้ย เราก็แนะนำบอกต่อเขาอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเราใช้สีผึ้งมหาหลงนะคะ มีคนสั่งอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละคือเราทำอะไรที่ช่วยแก้ปัญหาให้กับผู้คนเนี่ย คือเป็นสิ่งที่ดีมากๆ นั่นแหละคือความสุข